ที่แสนนาทีล่วงไป ที่ทอดยากราง
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เขาสู่ความรักไว้ รักจึงได้ ความรักเหมือนก็ถึกที่กึกพิโรธความรักฉันนั้นในโทษเธอไปโกรธ Sama bersatu hati negeri Thai
หนึ่งในนโยบายหลักของการดำเนินธุรกิจ บริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชน ที่สำคัญคือ การมุ่งมั่นในการตอบแทนสังคม โดยการมอบทุนสนับสนุนแก่โรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมให้เยาวชนมีความผูกพัน รู้รักการเรียน รวมถึงการสร้างสรรค์บรรยากาศแห่งการเรียนรู้ เสริมสร้างพัฒนาการทั้งด้านสติปัญญาและอารมณ์ เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไป โดยในปีการศึกษา 2556 นี้ โรบินสันเดินหน้าสานต่อโครงการ โรบินสันสานฝัน ให้น้อง 86 ฝัน 86 โรงเรียน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระชนมายุครบ 86 พรรษาในปีนี้ โรบินสันหาดใหญ่ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งมอบทุน สนับสนุนเพื่อการศึกษา ในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน 5 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดรัตนวราราม โรงเรียนวัดโคกเหรียง โรงเรียนบ้านบ่อทอง โรงเรียนบ้านบ่อโชน โรงเรียนบ้านแม่ชี ถือเป็นการส่งมอบของโครงการโรบินสันสานฝันให้น้อง 86 ฝัน 86 โรงเรียน ให้เสร็จสมบูรณ์
ผมรู้สึกดีใจแทนคณะครูและนักเรียนในจังหวัดสงขลาที่ได้รับการสนับสนุนทางการศึกษา สามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดแคลน รวมทั้งยังเป็นการแต่งแต้มรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆ เพื่อพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต สำหรับการมอบทุนสนับสนุนด้านการศึกษาในครั้งนี้ถือเป็นน้ำใจไมตรีและความเอื้ออาทร ที่ทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันได้มอบแก่สังคม การส่งมอบทุนสนับสนุนในโครงการโรบินสันสานฝันให้น้อง 86 ฝัน 86 ในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างกำลังใจที่ดีให้กับคณะครูและนักเรียน ที่จะสามารถเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนมากขึ้น ทำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนน่าอยู่ และมีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบครัน ซึ่งจะทำให้โรงเรียนมีศักยภาพในการผลิตเยาวชนที่ดีออกสู่ต่อไป ในนามของตัวแทนคณะครูและนักเรียนทั้ง 5 โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดสงขลา รวมถึงโรง จากทั่วประเทศที่ได้รับทุนสนับสนุนการศึกษาในโครงการโรบินสันสานฝันให้น้อง 86 ฝัน 86 โรงเรียน ขออำนวยอวยพรให้ทีมผู้บริหารพนักงานโรบินสันทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
แผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาเม็ดดินสักเม็ดก็เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสัก